สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำพิซซ่าโฮมเมดวัตถุดิบจากเซเว่นค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับวัตถุดิบในเมนูนี้นะคะก็จะมี เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำวัตถุดิบของเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ สำหรับวัตถุดิบของพิซซ่านะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นไส้กรอกหรือสิ่งที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ สำหรับแป้งพิซซ่านะคะ ฟางจะใช้เป็นขนมปังแทนค่ะ นำมาตัดเป็นวงกลม หรือเพื่อนๆจะทานแบบสี่เหลี่ยมก็ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำช้อนมากดตรงกลางแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตัวพิซซ่ากันเลยนะคะ นำซอสมะเขือเทศทาทั่วๆเลยนะคะ จากนั้นก็นำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้จัดเรียงบนพิซซ่าได้เลยค่ะ โรยผงออริกาโน่นิดหน่อยเพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสจุกๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าโฮมเมดง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ